ตัวเราเนี่ยมีความจำเพาะแต่ละคนไม่เหมือนกัน จุลินทรีย์โปรไบโอติกเช่นเดียวกันเขาก็มีความแตกต่างกัน เขาเองเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกันแต่ละสายพันธุ์ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลือกสายพันธุ์โปรไบโอติกเข้ามาในร่างกายของเรา เราจึงต้องเลือกสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับเราที่สุด มันเหมือนกับคนที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขากินอาหารใกล้เคียงกัน เขามีความเป็นอยู่แบบบ้านสภาพอากาศแบบอุ่นแบบหนาวใกล้เคียงกัน คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันจะมีพื้นฐานจุลินทรีย์ใกล้เคียงกัน เขาจึงต้องมองหาโปรไบโอติกที่มีคุณสมบัติจำเพาะใกล้เคียงกับเขามากที่สุด ดังนั้นโปรไบโอติกเนี่ยทุกสายพันธุ์ดี เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะกับเราที่สุด สายพันธุ์ไหนที่ถูกทดสอบกับกลุ่มประชากรที่ใกล้เคียงกับเราที่สุด ในเมื่อจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว เรามีสภาพแบบนี้ จุลินทรีย์ที่มีสภาพใกล้เคียงกับเรา ร่างกายเรารับเขามาได้มากที่สุดคือจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่อยู่สายพันธุ์เดียวกับเราค่ะ